ทำยังไงเพื่อนถึงจะได้เจอเนื้อคู่ที่จริงใจครับ
ทำอย่างไรถึงจะได้เจอใครนะ
ทำยังไงถึงเพื่อนจะได้เจอกับแฟนที่แบบจริงใจครับ
อ๋อโอเค อ่ะ มีคำอยู่สองอย่าง หนึ่งทำยังไงเจอแฟนแฟนแปลว่าคนรักกันแล้วกันนะ คนรักต่อไปก็ต้องเป็นคู่ครองใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการคนที่จริงใจ ทำไมปัจจุบันเราไม่เคยเจอคนที่จริงใจอ่ะเพราะเราชอบคนหลอกลวง เคยมีความรู้สึกไหมไอ้ใครที่เขาหลอกลวงที่เขาพูดหวานๆที่เขาทำอะไรต่างๆเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ เปิดใน เฟซบุ๊ก เธอคนจริงสักกี่คน นะเปิด TikTok มันพูดจริงสักกี่คน โฆษณาขายของไปพูดจริงสักกี่คน เพราะฉะนั้น พวกเราอยู่ในสังคมซึ่งหลอกลวงกันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันจริงไหมครับ จริงไหมโลก เพราะว่าอย่างภาพที่เธอลงไปในโซเชียลเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ภาพเธอเป็นภาพใครก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอยากให้ดูดีเพราะฉะนั้นมนุษย์ปัจจุบันเสพติดการหลอกลวงนะลูกฉะนั้น เราต้องเข้าใจไว้ก่อนแต่ไม่ใช่ถึงขั้นระแวงจนกระทั่งประสาทแดกไปหมดเข้าใจไหม แต่ต้องระวัง ที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นจริงใจ น้องๆครับ คนจริงใจพูดหวานหรือไม่หวาน คนจริงใจไม่ค่อยพูดหวานแต่พูดจริงใช่ไหมครับ คนที่พูดหวานส่วนใหญ่จริงใจไหมไม่จริงใจถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าเรากำลังจะมีแฟนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่พูดเพราะๆที่พูดชักจูงมากๆพวกนี้เขาเป็นเซลล์ขายของลูก เขาขายเธอเดี๋ยวเขาก็ไปขายคนอื่นต่อ แต่ผู้หญิงคนไหนที่เขาอาจจะจริงใจเธอเขาอาจจะดุเธอบ้าง เพราะเขาอยากให้เธอได้ดีถูกต้องไหมเธออย่าเลิกกับเขานะจะได้ไม่ต้อง move on เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ดุดุเนี่ย มันจะจริงใจมากกับผู้หญิงที่พูดเพราะๆอันนี้เรื่องที่หนึ่งนี้สำหรับผู้ชายจำไว้เลยนะถ้าเชื่อคุณลุงนะจ๊ะแต่ไม่ใช่ผู้หญิงที่พูดเพราะๆไม่ดี คราวนี้เราก็ต้องมานั่งมองว่าแล้วผู้หญิงที่พูดเพราะๆเนี่ยดียังไงเขาอาจจะคุณพ่อคุณแม่สอนมาดีพูดวาจาไพเราะแต่เวลาเรารู้ว่าใครจริงใจเรามองที่ไหนลูก มองที่ตา ถ้าเราคุยกับใครแล้วเขามองตาเราแปลว่าเขาจริงใจกับเราไหม อย่างเงี้ยสมมติคุณหมอพูดกับลูกไอ้หมอพูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะฉันไม่อยากมองเธอโกหกเธออยู่อะ ถูกต้องใช่ไหมลูกเรื่องแรกก็คือเวลาคบกับผู้หญิงมองไปที่ดวงตาเพราะตานี่สำคัญที่สุดมันบอกว่าจริงใจหรือไม่จริงใจและเธอก็จะค่อยๆรู้นะกับมาแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคบให้นานๆคบนานๆอะไรที่ไม่ดีก็จะโผล่มาในที่สุดก็รู้ว่าจริงใจแต่ที่สำคัญที่สุด พวกเรามีคุณพ่อคุณแม่ไหม คุณพ่อคุณแม่รักเราไหม คุณพ่อคุณแม่จริงใจกับเราไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราจะมีแฟนน่ะถามคุณพ่อคุณแม่ซะก่อนอย่าไปมองว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่รักเรากีดกันเราอย่างสมมติแบบคุณลุงหมอเป็นพ่อแม่เนี่ยลูกลุงหมอมีแฟนน่ารักน่ารักลุงหมอต้องไปจีบแทนไหมเพื่อให้ลูกฉันได้อะ ใช่ไหมลูกแต่ถ้ามันไม่น่ารักลุงหมอก็ต้องกีดกันแหลกเลยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้สุดท้ายนึกไม่ออกถามใคร ถามพ่อแม่และเราจะได้คำตอบสุดท้ายจริงๆใช่ไหมลูก